คนแรกๆครับผมของประเทศไทยที่ได้มาทานร้านนี้ A5 ก็คือตรงข้างหลังกล้องน้ำลายไหลห่าแล้ว คุณไปรู้จักมันได้ยังไง ไม่ได้สนิทไม่ได้สนิทไม่ได้สนิท
เอารู้จักไม่สนิทนะ
ไม่ได้สนิทไอ้สัตว์เพื่อนกูเยอะนะ เกิน3คนอ่ะ
เกินสามเกินสาม
สร้างคอนเทนต์
ต้องป้อนมึง
ใช่
คือกูต้องป้อนมึง
ใช่ อร่อยมาก สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องธนา and Everyhis ครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านนี่ครับ ต้าถังครับผม ต้าถังหม้อไฟ เรียกว่าอยู่ในโซนของสยามสแควร์ซอย3นะครับผม ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นนี่ Nice to meet you นะครับผม
ได้เหรอแล้วโฆษณา
เขาเป็นเครือเดียวกันไง
จริงเหรอ
ใช่ไปงั้นเดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนกัน ตอนนี้พวกคุณตามผมขึ้นมาไปเปลี่ยนเสื้อผ้าผมพาเขาไปอาบน้ำเฮ้ยสวัสดีทุกคนตอนนี้ผมอยู่ที่ไหนเจียงไฮ้ปักกิ่งเหอหนานขอต้อนรับนะฮะทุกคนเข้าสู่เมืองจีนหนีฮาวหัวเยี่ยวหน่องคุณเคยกินหม่าล่าไหมครับแต่ร้านนี้คุณไม่เคยกินแน่นอนเพราะว่าผมมาวันที่เขายังไม่เปิดร้านนะครับผมเพราะฉะนั้นผมจะเป็นคนแรกๆครับผมของประเทศไทยที่ได้มาทานร้านนี้ก่อนมาผมอ่านว่าร้านดาตังเวียดนามเปล่าวะถ้าเกิดว่าตามภาษาจีนอ่ะมันจะเขียนมันจะว่าต้าต้าที่แปลว่าใหญ่ถังเนี่ยถังแปลว่าซุปไม่รู้ถูกหรือเปล่านะ เขาบอกว่าเป็นนามสกุลของราชวงศ์ของจีนครับซึ่งวันนี้ผมเนี่ยไม่ได้มาคนเดียวนะครับเพื่อนผมยังไม่มาผมรอเพื่อนผมมาอยู่เดี๋ยวรอมาอยู่แล้วเปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่เมนูมาเลยครับมีทั้งหมด4ซุปนะครับแตงโมนะครับซุปแก๊กฮวยฮะ
อันนั้นมันน้ำเปล่า
ครับผมซุปเป็นซุปหม่าล่าซุปพริกไทยซุปผักซุปข้าวตุ๋นนะครับซึ่งเดี๋ยววันนี้เนี่ยเขาบอกว่า1หม้อเนี่ย1หม้อใหญ่มันสามารถสั่งได้2ซุปเพราะนั้นผมก็เลยไปจิกมาอีกโต๊ะหนึ่งโต๊ะนั้นด้วยอันนี้2ซุปอันนู้น2ซุปก็กินคนละโต๊ะไปเลยนะครับมันก็จะมีไปเล่นที่อื่น อ๋อมีเนื้อมีหมูนะมีปลา มีซีฟู้ดต่างๆแล้วก็มีณตอนนี้ที่ผมมาถ่ายเนี่ยยังไม่เปิดแต่ว่าอีกวันนึงเนี่ยจะเปิดแล้วมาได้นะที่สยามซึ่งที่เนี่ยจะมีทั้งหมด3ฟลอร์นะครับแต่ละชั้นเนี่ยจะมีสไตล์ที่แตกต่างกัน อ่ะส่วนหน้านี้ อันนี้ก็ไปเล่นตรงนู้นเมนูเครื่องดื่มนะครับผมก็จะมีอันนี้หวังเราจีนะฮะนี่เป็นพวกแบบน้ำฟักใช่ไหม อ๋อไม่ใช่อันนี้ชาเขียวเดี๋ยวรอเพื่อนผมมาเหรอ อย่าเพิ่งเฉลยสิอย่าเพิ่งเฉลยสิเดี๋ยวรอมาทีนึงอ่ะ เฉยก่อน เฉยก่อนสิเชามันมาแล้วเมื่อกี้มันเดินรอบแล้วเราให้เดินกลับไปใหม่มาเชาเดินมา ก็ทีแรกเนี่ยผมจะมาคนเดียวแต่ว่ากลัวว่ามันจะจ่อยเกินไปนะครับผมก็เลยชวนเพื่อนมา
ครับ ครับผม
เพื่อนผมได้ ดูจ่อยกว่าเดิม
คนนั้นจ่อยเลย
อะไรวะ
พี่เชาเป็นเพื่อนผมที่อัสสัมครับซึ่ง
ครับผม
จริงๆตอนนั้นน่ะไม่ค่อยรู้จักกันหรอกเพราะว่าผมมาอยู่อัสสัมถึงม.3 ใช่ป่ะ
ฮะ
แล้วผมก็ไปเข้าเตรียมซึ่งไอ้เชาก็อยู่ถึงเนี้ยม.4 ม.5 ม.6 ไปเลยทีนี้พอได้เริ่มเข้ามหาลัยอ่ะไม่รู้ยังไงเลยก็ได้มาเจอกัน
ใช่ ธรรมศาสตร์ไง
ได้เจอน้อยมาก
ก็เจอบ้างอ่ะแวบๆผ่านๆอะไรเงี้ยคุณหาตัวยากไง
อันนี้กูเรียนเสร็จปุ๊บกูก็กลับบ้านอันนี้พูดจริงๆใช่เป็นเรียนเสร็จปุ๊บผมก็กลับบ้านรีบทำงานบ้าน
เฮ้ยเด็กเรียนเด็กดีนี่มา
ทำงานบ้านอะไร
ล้างผักล้างจานให้แม่เราจบแล้วเหรอ
เนี่ยพอแล้วคุณคร่าวๆพอแล้วคุณจะให้เขารู้จัก
เปล่าเขาไม่รู้ไงคุณไปรู้จักมันได้ยังไง
อ๋อ
ไม่ได้สนิทไม่ได้สนิทไม่ได้สนิท
เอารู้จักนี่ไม่สนิทนะ
ไม่ได้สนิทคือจริงๆก็เหมือนกับได้เจอกันบ่อยขึ้นจริงๆมันมีช่วงหนึ่งที่แบบเจอกันแล้วแบบอ้าวไอ้เหี้ยทำไมมึงผอมจังวะ
หลายปีที่แล้วหลายปีที่แล้ว
เมื่อก่อนมันอ้วนเมื่อก่อนมันอ้วนมันอ้วนเท่านี้เท่านี้
เฮ้ยเวอร์ ครึ่งเดียวพอ
น้ำจิ้มนะครับจะมีทั้งหมด 4 รสชาตินะครับอันที่1นะครับจะเป็นน้ำจิ้มชาบูไต้หวันนะครับ
ครับ ชาบูไต้หวัน
สามารถใส่น้ำมันงาพริกได้
อันนี้ครับผมน้ำมันงาพริก
ใช่ใช่น้ำมันตัวที่2นะครับจะเป็นน้ำจิ้ม
อ๋อ
อันนี้
พอนสึอันนี้นะครับจะเป็นน้ำจิ้มเด็กครับ แล้วก็
นี่ถั่ว
ใช่น้ำจิ้มงา ถ้าอยากให้อร่อยมากขึ้นต้องใส่ น้ำมันพริกนะครับ
เพิ่มเข้าไป
อ่าโอเค
ใช่ครับเมนูที่แนะนำของร้านครับเป็นวากิวญี่ปุ่น
ครับผม
A5 ครับอันนี้เป็นวากิวไทยห่มพริกนะครับแล้วก็อันนั้นจะเป็นหมูคุโรบุตะห่มพริกครับ
อ๋อ
โอ้
ผมพริก
ผมพริกผมเล็งนี้ก่อนเลยเมื่อกี้เต้าหู้ผัดพริกห้า ร้อน
อันนี้คืออะไรครับ
หมูเส้นคลุกพริกครับ
โอเคอันนี้อร่อยเลยว่ะ
อันไหนที่คุณกินไปตอนแรก
อ๋ออันนี้ กินเข้าไปเลยข้าวมันน้ำไม่ต้องเป่า เพราะมันอร่อยมาก
โอ้ กินได้ อร่อยอร่อย
อ๋อกินร้อนเก่งกินร้อนเก่ง A5 ก็คือตรงข้างหลังกล้องน้ำลายไหลห่าแล้ว
ครับ
จากนั้นมึงก็ต้องไอ้นี่สร้างคอนเทนต์
ต้องป้อนมึง
ใช่
คือกูต้องป้อนมึง
ใช่
หนึ่ง สองไปครับ
ดีมากเลยครับ โหอร่อยมากเลย เส้นเขาเรียกว่าเส้นไอ้นี่มันเทศใช่บอก เข้มข้น
นมเก๊กฮวย ได้อร่อยมากเลยอ่ะ
แล้วเก๊กฮวยนมสดอ่ะ
เฉาก๊วยนมสด
อ๋อต้องเฉาก๊วยนี่หว่า
โอ้ มาผมจะได้กินละมากูยืน อุ้ยอร่อยเส้นหนึบๆด้วยตัวหม่าล่าที่เนี้ยโอเคนะเหมือนอยู่เมืองจีน
เขาคือใคร
เขาบอกว่าแบบเป็นหม่าล่าที่สด
เหนื่อยไหมคุณถ่ายรายการเขา
บางอันน่ะที่หม่าล่าผสมไม่ได้เพราะว่าอะไรรู้ป่ะเพราะว่าข้างบนน่ะมันเป็นมันนี่มันเป็นอย่างนี้ใช่ถ้าแนะนำนะตักตรงที่มันปุดๆอ่ะเพราะว่าถ้าเกิดว่ามันเดือดปุ๊บมันจะออกข้างๆ
ใช่มันเป็นน้ำมัน อุ้ย ย้ายโต๊ะครับมานั่งกับผมนี่เหงา
กูผมพริกก่อน
เติมน้ำ
อ้าวอย่างนี้เวลาคุณทำหมูคุณหมักหมูหมักเพื่ออะไรหมักให้มันเข้าเนื้อไงนี่ก็เช่นกัน
อร่อยมาก
อันนี้ซุปผัก อันนี้ซุปข้าวตุ๋นใช่มันเหมือนข้าวต้ม
อันนี้แนะนำอยากให้ใส่ตัวปาท่องโก๋เหล็กเข้าไปด้วย
ครับ อ๋ออันนี้
ใช่
พวกซีฟู้ดนะแนะนำให้ทานกับตัวที่น้ำเป็นข้าวตุ๋น คุณย้ายมาซีฟู้ดได้แล้วฝั่งเนี้ย
หอยเชลล์เหรอ
ดูตัวเบอเริ่มเลย
ไป กล้องอยู่นี่นะเดี๋ยวผมไปโน่น
ได้เดี๋ยวทีมจะย้ายไปลงตรงนู้นแล้วเดี๋ยวเขาก็จะวางกล้องไว้เฉยๆแล้ว
ไม่ต้องวางกล้องเดี๋ยวขอกล้องวงจรปิดเข้ามาก็ได้
น้ำจิ้มก็มีสี่ตัวมันจะมีเป็นอันนี้เป็นตัวน้ำจิ้มไต้หวันนะคะ
ครับ ครับผม
ไต้หวัน
แล้วก็แนะนำให้ใส่พวกพริกกระเทียมเพิ่ม
ครับผม
ครับ
แล้วก็ใส่พวกตัวพริกเผาเข้าไปด้วยก็ได้อันนี้มันจะแบบเผ็ดเผ็ดหวานหวานหน่อยแล้วก็อันนี้เป็นน้ำจิ้มเด็กมันจะแบบเค็มเค็มหวานหวาน
โอเค อืม ครับผม
แล้วก็อันนี้เป็นน้ำจิ้มพอนสึค่ะ
ครับ
โอเค
แล้วก็อันนี้เป็นน้ำจิ้มงาเป็นสูตรของทางร้านเลยก็จะแนะนำให้ใส่ตัวพริกเผาน้ำมันพริกอันเนี้ย
ครับผม
อ่า
เพิ่มเข้าไป
อืม
ทานกับพวกชาบูพวกอะไรพวกนี้หรือว่าทาน
เยี่ยม
โอเค
เปล่าๆก็ได้
โอ้อันนี้ก็ทาน
ได้
อันนี้เปล่าๆได้เลยหรือว่า
เปล่าๆได้เลยอ่ะเหมือนพริกเผาอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ทานเปล่าๆจริงๆคลุกข้าวเลยก็ได้หรือว่าทานพร้อมพวก
ได้
อืม
ข้าวผัดอะไรอย่างเงี้ยเลยก็อร่อย
แล้วเสื้อนี่ขายไหมครับ
ไปเทคโนได้เดี๋ยวอาจจะแถม
เฮ้ยจริงไหมเนี่ยไปโอ้อันนี้หอมอ่ะ หอมมันแบบเรียกว่ากินแบบเชงเชงอ่ะเชงเชงแปลว่าอะไรอ่ะจืดจืด
เออแบบจืดๆธรรมดาธรรมดาแบบ
สบายท้องกิน
plain ๆเขาเรียกว่า plain
ใสใส
ง่ายๆอะไรอย่าง
plain เออ
ใสใส
เงี้ย
ใสๆอ่ะ
ฟักทอง ยู
เลยรักอ่ะ
อันนี้ของผมไงอันนี้ของมัน
อ๋อ
สูง
อืม
โชว์ไงจะได้เห็นแต่ความจริงอ่ะมันก็ตัดได้โป๊ะเคยทำลูกชิ้นมาไงเขาก็บีบแล้วเขาก็ชึก
คุณเคยทำลูกชิ้นด้วยนะ
โอ้ยกูเปิดร้านก๋วยเตี๋ยว ไม่มีกูเคยเปิดร้านโจ๊กไว้อันนี้จริงอันนี้จริงใช่
โจ๊กหม้อไฟอ่ะโจ๊กหม้อไฟอ่ะ
โจ๊กเปิดหม้อ
แล้วตอนเนี้ย
ปิดไปแล้ว
ปิดหม้อแล้วเหรอ
รู้ดีนี่ดูจ่อยกว่าเดิม
พี่เชาพี่หน่องเจอกันบ่อยไหมคะ
ไอ้ตัวนี้เก็บตัวอยู่บ้าน
ไม่ค่อยบ่อย
ก็เจอแบบถ่ายรายการบ้างไปผมไปถ่ายรายการที่สตูบ้านเขาไหม
แบบผมไม่ค่อยออกจากบ้านเนี่ยออกน้อยถ้าเกิดว่ามีโอกาสได้ออกจากบ้านก็คงไม่เลือกเจอมันนะ
เหนื่อยไหมคุณแต่วันนี้นัดผมมากินข้าวนะซองนี้
ผมไม่มีเพื่อนนะ คนสุดท้ายของชีวิตแล้ว กูชวนมึงมาถ่ายเพราะว่าแบบเผื่อให้คนได้เห็นให้คนได้รู้จักว่าเรารู้จักกันนะ อย่างเงี้ยแล้วก็ขึ้นเดี๋ยวขึ้น IG นะขึ้น IG มันไว้นะเนี่ยขึ้นไว้ตรงนี้ขึ้นเสร็จปุ๊บแล้วก็บอกว่าไปกด report
ให้ไป unfollow ผม
ให้คน report
นี่คือเผือกทอดนะฮะ
พี่หน่องชอบเผือกไหมคะ
อร่อย
ชอบทานเผือก
ชอบอยู่แล้วฮะคนนี้
ข้างในจะมีแบบเป็นเนื้อเผือกอย่างบางทีร้านอื่นอ่ะบางอย่างบางทีจะนิ่มไปเลยอย่างเดียวหรือว่าบางทีจะแบบเหมือนแห้งๆกรอบๆไปเลยแล้วก็คือแบบกินแล้วมันมีความทิ่มปากอะไรอย่างเงี้ย
กรอบไปเลย อันนี้ไม่ทิ่มปากแต่ทิ่มเหงือก ไม่ทิ่มทุกคนไม่ทิ่ม
อร่อย
ปลาต้องโกปลาต้องโก
คุณเตรียมไปตักแล้วครับ
อันนี้ก็คือเป็นอีกทางเรื่องหนึ่งที่แบบคนอยากมากินชาบูแบบเรียกว่าไม่เผ็ดมาก
มันจะมีอันหนึ่งที่ผมติดใจที่เมืองจีนนะ
ผู้หญิงเหรอผู้หญิงเหรอ
ที่ ไม่ใช่โว้ของกินนั่นคุณถ้าเกิดเนื้อห่มพริกปกติเขามาใส่ด้วยกันไหม
ได้หมดแหละอยากกินอะไรก็ใส่ได้แต่ว่าอันนี้คือที่เขาแนะนำว่าควรจะกินคู่กันแต่จริงๆที่จีนกูก็ไม่เคยกินร้านอย่างนี้นะเว้ยที่จอยคือพวกข้างทางอ่ะใช่ป่ะ
ใช่ใช่สตรีทหม่าล่าอร่อย
จอยมาก
พี่หน่องลองน้ำจิ้มตัวอื่นยัง
ยังเลยพอนสึ
ลองไหม
พอนสึโอเคผมชอบพอนสึ
น้ำจิ้มพอนสึ อันนี้จริงๆก็ใส่พริกกระเทียมได้เพิ่มความเข้มข้น
แต่ผมว่า original อันนี้ก็คือรสชาติแบบมีเอกลักษณ์ของร้าน
ถูกต้องผมชอบน้ำจิ้มอันนี้มากสุดเลยน้ำจิ้มไต้หวันชาบูไต้หวัน
พริกเผาพริกเผา
กินเป็นขนมได้เลยอ่ะ
อืมอร่อยคลุกข้าวคือซื้อเขากลับบ้านคลุกข้าวไข่เจียวนะ
ห่อไม่ต้องซื้อไม่กูไม่ซื้อห่อ
โอ้โห
ไหนก็อยากนะ
ปกติเวลาที่หน่องกับพี่เชาเจอกันไปทำอะไรกันคะ
ถ้าตรงเลยแว็บแรกที่แบบหายกันไปนานแล้วโผล่มาอีกทีนึงไปเจอมันที่เที่ยวมันก็จะไปกับพวกกลุ่มเพื่อนสามเก่าๆเต็มเลยซึ่งผมอะแยกตัวมานานแล้วผมออกตั้งแต่ม.3ใช่ไหม
อ่า เหงาแล้วตอนนั้นน่ะอยู่คนเดียว
บริษัทเพื่อนกูเยอะนะเกิน3คนอะ
เกินสามเกินสาม
ใช่แล้วก็มีไปเตะบอลของแบบแก๊งเด็กอัสสัมด้วย
เรื่อยๆ คือกลุ่มพวกผมนะนัดเตะบอลกันอยู่แล้วนี่ก็มาเตะบ้าง
เตะบอล
เตะหน้า <laughs> ถาม
ไปเล่นที่อื่น
แล้วนี่หายกันไปนานมากเลยพี่
จริงๆอันนี้กลับมาเจอกันนั่นก็นานมากแล้ว
คือตอนที่เขาบอกว่าที่มหาลัยจากวันนั้นไปถึงวันที่เจอกันที่เที่ยวเกือบ10 ปีได้นะหลังจากนั้นก็มีได้เจอกันเรื่อยๆหลังจากที่เชาได้เริ่มมาอยู่ในเข้ามาในวงการได้มาทำงานก็มีโอกาสได้เจอกันเพิ่มขึ้น
นิดๆหน่อยๆหลังๆไปถ่ายรายการก็ถ่ายสตูบ้านเขา
อยากไปใช้บริการก็เข้า IG ได้เลยครับสตูดิโอคุณแม่โทรไปได้ครับมีเบอร์อยู่ในนั้น
แล้วปกติไดเรกหากันคุยเรื่องอะไรกัน
หูยไม่บอก ความลับทางราชการ
แม้คุณก็มีคุยบ้างแบบรองเท้าอะไรเงี้ยคนนี้ก็จะถามแบบเอ้ยซื้ออะไรนู่นนี่บ้าง
ชาวชอบแต่งตัวเงินเยอะไง
คุณเนี่ยได้ข่าวมาอีกเช่นกันนะว่าคุณเป็นคนแบบน่าจะรวยสุดในบรรดาพี่น้องนะคนนี้
ผมเก็บออมมาตั้งแต่เด็กๆครับวันละ20 บาท
ผ่านมาประมาณ10,000วันแล้วเห็นไหม20 บาท10,000วัน
กูมี200,000 บาทตอนเนี้ย
รวย
เป็นคนที่แบบไม่ค่อยชอบใช้เงิน
คุณลงกับของกินไม่เหรอปกติถ้าชอบไปหาร้านหาอะไรใช่ปะ
เวลาจะซื้อของนะเสียดายเงินแต่เวลาจะกินนะไม่ค่อยเสียดายเงินแต่ว่าไม่ใช่ว่าเฮ้ยอยากกินอะไรก็กินแพงๆก็กินเข้าไปดิไม่ใช่งั้นก็เท่าที่เราจะ
ก็คิดบ้าง
รับมือได้ใช่อันเนี้ยเห็นไหมคุณเอาคำถามของเพื่อนสนิทมาคุยกันแต่อันนี้มันไม่ใช่เพื่อนสนิทไงไม่ได้สนิทไม่ได้สนิทไม่ได้สนิท
เอาแต่ไม่สนิทนะ
ไม่ได้สนิทถ้าถามว่าสนิทไหมก็ไม่ได้แบบขนาดแบบเฮ้ย ปึ๊กปึ๊กอย่างนั้นมันเหมือนว่าเด็กอาสาเหมือนกัน
ใช
มาอยู่วงการเหมือนกันเป็นทรงอะไรอย่างนั้นมากกว่า
่ จริงผมสนิทกับพวกไอพัดไง
ใช่น้องผมมันคือทำให้แบบมันแบบเฮ้ยมันเชื่อมกันง่ายอ่ะใช่แต่จริงๆก็ไม่ค่อยรู้จักหรอกย้ำทำไม
มึงจะย้ำมึงปิดกำลังดีแล้ว
จะมีสนิทกันมากขึ้นไหมก็อาจจะต้องดู feedback ของคลิปนี้ด้วยว่าคนเขาจะรังเกียจมึงไหม
แล้วถ้าเขาชอบกูรังเกียจมึงทำไง
กูก็ออกจากช่องนี้ไป <laughs> ของมึงอ่ะโผล่มาที่แบบเฮียคนเริ่มรู้จักอ่ะจากเรื่องนั้นใช่ไหม
เออ
ทองเนื้อเก้า
อย่าเลือดคน
ได้ดูไหมเลือดข้น
ไปแจมแจม
คนรู้จักเขาเยอะจากเรื่องนั้นมากบอกให้ว่าเรื่องนี้ตอนคุณยังไม่ดูใช่ป่ะแม่งขึ้นเฟซขึ้น feed ตึมตึมตึมใครฆ่าประเสริฐใครฆ่าประเสริฐกูไม่รู้ว่าคือใครเลยกูก็เลยลงใน
คือใครเหรอ
story ว่าก่อนที่จะต้องรู้ว่าใครฆ่าประเสริฐเนี่ยต้องรู้ก่อนนะว่าประเสริฐคือใคร ดังนั้นกูก็เลยไปดูเว้ยมัน on week by week ใช่ไหม
ใช่ใช่
week สุดท้ายกูไม่ได้ดูจบ
ปล่อยเลยปล่อยฟรีเลยเหรอ
ปล่อยเลยกูเลยไม่รู้ว่าสุดท้ายไม่รู้ว่าใครฆ่าประเสริฐอยู่ดี
ตอนนี้ก็ยังไม่
ยังไม่รู้
ตำรวจ
ไม่เอามึงอย่าเพิ่ง spoil นะคนยังไม่ดูกัน
นะคนยังไม่รู้ ว่ามีมึงนี่แหละ
ผมเพิ่งเห็นในเมนูว่าที่นี่มีขายข้าวด้วยเลยอยากให้มาทุกคนเนี่ยได้มาลองดูกันด้วยว่ามันเป็นอย่างไร นี่ข้าวผัดกุนเชียงปลาเค็ม
ครับผม
ถูกชื่อไหมถูกแหละข้าวผัดปลาเค็มกุนเชียงสลับไปหน่อยนึง เรามาลองชิมกันเถอะ หอมไม่ออกจีนนะออกไทยออกไทยๆเลย
อร่อยนะ
อร่อย
มีกลิ่นกระทะนิดนึงเนาะ
ต้มๆแล้วอยากกินข้าวบ้างได้มีข้าวให้สั่งกินกับพริกเผาอันนี้ กูด ก็เรียบร้อยนะครับอิ่มท้องจะแตกนะครับก็มีเมนูเยอะแยะเลยนะฮะเนื้อมีซีฟู้ดด้วยมีหมูด้วยนะครับ
ก็คือวันที่คลิปนี้ออนก็คือร้านเปิดแล้ว
วันนี้มาดีไหมแล้วมึงชอบอะไร
ชอบเลยน้ำซุปอันนี้มันแปลกดีนะแล้วก็อร่อยด้วย
พอ ยิ่งต้มไปเรื่อยอ่ะเรียกว่าไงอ่ะ
ใช่ยิ่งต้มอ่ะยิ่งข้นอ่ะ
ยิ่งข้นยิ่งโจ๊กไปเรื่อยๆถ้าถามผมเลยนะซุปหม่าล่าเพราะว่าเป็นคนที่ชอบกินซุปอะไรพวกนี้อยู่แล้วแล้วก็บวกกับหมูห่มพริกเนื้อ A5 นี่อร่อยมากถ้าใครมามีโอกาสได้มาก็สั่งกินกันได้นะครับผมแล้วก็มีเนื้อนี้ด้วยเขาเรียกว่าเนื้อวากิวนะครับไทยวากิวอร่อยเช่นกันไม่แพ้กันเลยผมพูดได้เลยเนื้อ A5 จะนุ่มกว่าเยอะมากเหมือนกับละลายในปากอันนี้มี
ครับ
texture ให้เคี้ยวนะครับผมอร่อยแตกต่างกันไป
แนะนำให้มาลองถือว่าเป็นรสชาติที่แตกต่างจากร้านอื่นๆที่เคยไปกินมา
เป็นร้านเปิดใหม่ด้วย
ใช่ร้าน
ก็แบบมีหม้อสำหรับมาคนเดียวด้วยค่ะ
ใช่ อ๋อมีหม้อใครหม้อมันด้วยนะครับถ้าเกิดว่าใครมาคนเดียวเขามีหม้อเล็กให้กินถ้าเกิดว่ามาคนเดียวได้หม้อละซุปเท่านั้นนะครับผม
ครับผมคอมเมนต์มานะฮะถ้าสำหรับเทปหน้าอยากให้ผมมาร่วมกับพี่หน่องอีก
ใครอยากให้พี่เชามากด1ใครไม่อยากให้พี่เชามากด2รบกวนกด2ด้วยนะครับถ้าไม่อยากให้ผมมารบกวนช่วย subscribe ช่องให้ด้วยนะครับผม ฝากกด subscribe นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กับทางช่องด้วยนะครับผมไปได้แล้วไปได้แล้ว
ครับผม ไปบ๊ายบายเจอกันครับสวัสดีครับ อ้าวปิดให้คุณไง
ดีทำงานดีเลย